ไปด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอดี
One, two, three,
ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอแจแล้วก็เลยตามใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต Love ไม่กลัว กลัวไม่ love โดยโตโน่
โอ้โห
ไอ
เออ
โตโน่ คอนเสิร์ต Love ไม่กลัวกลัวไม่ love นะของพี่บี้เขา
อืม
แล้วท่านผู้ชมเนี่ย ก็แฟนเพลงของพี่บี้เขา
อืม
น่าสงสาร
เนี่ยป้ายเนี่ยป้ายเห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ เอาที่นี่ไม่ใช่ขอนแก่นเหรอ ไม่ใช่ แล้วทำไมหน้าตาดีเหมือนคนขอนแก่นเลยอ่ะ พวกเธอ คือว่าพวกเธอมีแฟนกันแล้วเหรอ โอเคเราไม่ว่านะถ้าพวกเธอมีแฟนแล้ว แต่ถ้าพวกเธอเป็นแฟนกับพี่บี้แล้ว เป็นกิ๊กกับโตโน่ได้ไหม เชียงใหม่เอ้ย เชียงใหม่เอ้ย ขอโทษด้วยนะครับ ดูแล้วรู้สึกว่า ผมก็พอจะได้อยู่ เอางี้ สาวๆอยากฟังเพลงอะไรโตโน่จะร้องให้ฟัง
พี่โตโน่คะ
นั่นไงแม่ไหมครับสาวๆเชียงใหม่ครับผมเนี่ยมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเสมอ ไม่ทราบว่าน้องแกรนเดอะสตาร์อยากจะฟังเพลงอะไรโตโน่เดอะสตาร์จะร้องให้ฟังจ้ะ
คือแกรนเดอะสตาร์เนี่ยไม่ได้อยากฟังพี่โตโน่เดอะสตาร์ร้องหรอกนะคะ แต่แกรนเดอะสตาร์เนี่ยอยากฟังพี่บี้เดอะสตาร์ร้อง ซุปเปอร์สตาร์ในใจน้องเท่านั้นจริงๆค่ะ
เสื้อเขียวรู้สึกว่าพวกเธอสะใจจังเลยนะ คุณไหม ทำไมคุณไหมถึงทำกับคิดอย่างนี้ล่ะครับ
ค่ะ
ในละครเรารักกันมากนะครับคุณไหมครับ
โน่ครับโน่
ถ้าฟังจากเสียงกรี๊ดนี่ก็คอนเสิร์ตพี่ได้เหมือนกันนะเนี่ย
หรือว่า เดี๋ยวผมลองเช็คดูไหมขอเสียงกับพี่โอเดอะสตาร์หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห แม่เจ้าพระคุณลุนช่อง
จะบอกโน่ว่าจะร้องเพลงอะไรก็รีบร้องเพราะว่าพี่โอเดอะสตาร์อยากเต้นแล้ว
เอางี้ค่ะ พี่โอเดอะสตาร์อยากจะเต้นใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่นกซุปตาร้องให้ฟัง ได้ไหมคะได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่
ได้จ้ะได้จ้ะ
ได้ครับจัดมาเลยครับพี่นก
ตกลงเต้นนะ
ครับ
อ่ะนักดนตรีคะขอ ชั้นล่างผัวเขา ทำไมอ่ะ
พี่นกครับ
ทำไมคะ
เพลงนี้มัน
เฮ้ยมันแบบ
เต้นไม่ได้
เฮ้ยมันเป็นเพลงพิเศษของพี่เลยนะ
เต้นไม่ได้
พี่ออกมาอัลบั้มเดียวยังไม่มีอีกเลยนะต้องเต้นเลยนะเนี่ย
แต่เพลงนี้เต้นไม่ได้ครับ
พี่โอครับพี่โอเดอะสตาร์ใจเย็นๆเพราะว่าสมัยนี้เป็นสมัยใหม่เขาเรียกว่าเป็นยุคดิจิตอล
อะไรครับ
มันมีการเอาเพลงนี้มา cover กัน
เดี๋ยว อะไรนะอีกทีอีกที
เอามาทำอะไรนะ
อีกที
มันมีการเอาเพลงมา cover cover ครับผมไม่ต้องห่วงลองดูนะ
โน่จะ cover
ถูกต้อง
ออกมา
นันตีครับ one two three four รักผัวเขาพอเธอเดินเข้ามาเป็นอันต้องมองต้องมองรักผัวเขายิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบรักผัวเขายิ่งชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรักอยากบอกว่ามามามาเป็นชู้กันมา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 เป็นชู้กัน อะไรเนี่ยพี่นก
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห เอวพี่โอกำลังไปเลยนะเนี่ย พี่
ไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาคืนเวทีให้พี่ดีอะโตโน่ร้องแล้วดูผิดศีลธรรมมากเลยอะ แค่สลับหัวเขาก็แย่แล้ว โอ้ไม่เอาไม่เอาคืนเวทีให้พี่เลยค่ะ เห็นด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอเสียงกรี๊ดเรียกพี่บี้ออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เออ พี่ครับ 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 พี่ครับนานไปแล้วครับพี่
เฮ้ย อะไร
นานไปครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วธรรมดาทุกรอบก็ไม่ได้มีหอมแก้ม รอบนี้เพิ่มเข้าไปทำไม ฮะ
แถม
ปกติเนี่ยต้องทิ้งช่วงให้ผมไง คราวนี้พอเห็นหอมแก้มปุ๊บผมอยู่ไม่ได้เลยผมต้องมาเลยผมต้องมาเลย
อะไรโตโน่
ของแถมของแถม
พี่ครับคนนี้แฟนผม
ก็เห็นกันอยู่เมื่อกี้ ในละครน่ะแฟนคิดชีวิตจริงเนี่ยแฟนพี่
เดี๋ยว บี้ลืมพี่นกเปล่าพี่นกก็เป็นนางเอกบี้นะ
พี่นกครับ พี่นกเนี่ยไม่ใช่นางเอกของบี้หรอกแต่ว่าพี่นกเนี่ยเป็นนางในดวงใจ
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับท่านผู้มีเกียรติชาวเชียงใหม่ทุกท่านครับวันนี้ซุปเปอร์สตาร์ของพวกท่านจะไส้แตกครับ พี่บี้ครับ
ครับ
นั่นเมียตีใหญ่ครับพี่
เฮ้ย
ไส้แตกได้นะครับโป้งเดียวนี่ระเบิดนะครับ
แกมีปัญหาอะไรกับพี่ไหมเนี่ย
ผมไม่ได้มีปัญหาผมเป็นห่วงสวัสดิภาพของพี่สุขภาพไม่ใช่สวัสดิภาพเป็นห่วงสุขภาพของพี่
สวัสดิภาพ
ครับผม
เป็นห่วงสวัสดิภาพ
ครับ เนี่ยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าโตโน่ล้มแล้วทุกคนพร้อมที่จะซ้ำ แม่รักกันจริงๆผมเป็นห่วงผมเป็นห่วงผม
เป็นห่วงอะไรของแก
เดี๋ยวนะคะขอเบรกนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าพี่โตโน่เนี่ยเขาไม่ได้เป็นห่วงอะไรพี่บี้หรอกค่ะพี่บี้รู้ไหมคะว่าตอนที่พี่บี้หายไปเนี่ยพี่โตโน่เนี่ยเขาจะยึดเวทีคอนเสิร์ตอยู่แล้วทุกคนเป็นพยานได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
โอ้โห จริงจริงจริง
ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะพี่บี้
โตโน่
ครับ
จะมายึดคอนเสิร์ตอะไรพี่
ครับ
แกรู้ไหมว่าหน้าแบบนี้เนี่ยหาได้ตามคูเมือง
เออ
ร้านแคบหมูมีไหม
ฮะ
ร้านแคบหมูมีไหม
คนขายแค่หมูก็หน้าอย่างนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ามันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าผมได้ยินว่าเชียงใหม่เนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองของนางฟ้านางสวรรค์
ทำไม
ก็ไม่แปลกที่จะมีผู้ชายหน้าตาดีๆ
แล้วเมื่อกี้ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้แกก็ไปบอกว่าเขาเป็นคนขอนแก่นได้ยังไงแกเห็นโหนกแก้มเขาไหม
ถามจริงพี่ ในคอนเสิร์ตพี่เคยมีแขกรับเชิญร้องไห้บนเวทีไหม บางอย่างเนี่ยปล่อยผ่านบ้างก็ได้
ที่บ้านพี่จะมาหาเรื่องแล้วจะมายึดเวทีคอนเสิร์ตอีกแกจะบ้าหรือเปล่า
โอเค ไม่ยึด แล้วยอมทุกอย่าง
รู้ไหมเนี่ยว่าใครมาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตพี่ก็ให้ร้องให้เต้นกันทุกคนอยู่แล้ว
อ่า
อย่าลืมนะครับ ว่าเราเนี่ยมาจากละครเรื่องข้ามเวลาหารักซึ่งเป็น musical on TV
ไม่ต่อยหน้าเราเลยล่ะ
นะ เราก็ต้องร้องก็ต้องเต้นกันอยู่แล้ว นะครับ นี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมในฐานะ
ผมเปล่าผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว
แกมามีเรื่องอะไรกับแฟนคลับพี่เนี่ย ไม่รู้จักซะแล้วต่อยมัวมาใช่ไหม
ครับ
ฉายาพี่เนี่ย10 รุม 1เอาไม่ลงนะครับ
พี่ไม่ลง
ใช่เอาพี่ไม่ลง
ทำไมอ่ะ
พอพี่จะลงมันก็อุ้มขึ้นมาเตะพอพี่จะลงมันก็อุ้มขึ้นมาเตะ
โอเคพี่ผมไม่ยึดแล้วพี่พูดมาซะน่าสงสารเลย
อย่ามายึดคอนเสิร์ต
ครับ
เพราะว่าเรามาจาก Musical TV ผมให้ร้องให้เต้นทุกคนอยู่แล้ว
โอเค
ผมใจดีผมใจกว้างเอาอย่างนี้ครับผมเปิดซิงให้ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อน
ครับ
พี่ จะมาเปิดทรงเปิดซิงอะไรกันตรงนี้คะไปในที่ลับนิดนึงสิปะโถ
แหมพี่ต้องเหน่งก็
อะไร
เปิดซิงเนี่ยหมายถึง sing a song อ่ะ
อ๋อ ไอ้เราก็ตกใจ
แหมทำอย่างกับไม่เคย พี่ตงเหน่งก็ร้องเพลงมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ผมเชิญทุกคนไปเตรียมตัวก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดซิงให้
โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยว
ค่ะ